เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน วันนี้กับช่วงเช้าครับมาเริ่มที่ข่าวลือเรื่องตลาดซื้อขายของทีมกันก่อน มาที่ข่าวแรกนะครับกับเรื่องของบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสจากรายงานของทางรูดี้ กาเลตินักข่าวดังชาวอิตาลีนะครับได้ออกมาระบุว่าในตอนนี้บรูโน่ ฟ r ร์นันเดสกำลังอยู่ในเรดาร์ของเหล่าทีมยักษ์ใหญ่ของลีกซาอุดิอาระเบียครับประกอบไปด้วยอัลนาเซอร์ อัลฮิลาล อัลอิติฮัด และก็อัลอาลี ซึ่งทั้ง 4 ทีมนะครับก็อยู่ในกลุ่มของผู้สนับสนุนอย่าง PIF หรือว่า Public Investment Fund หรือว่ากองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะของซาอุดิอาระเบีย ซึ่งต้องบอกว่ามีเงินมากมายมหาศาลเลยครับซึ่งจากรายงานเพิ่มเติมนะครับก็เผยว่าทั้ง 4 สโมสรกำลังจับตาดูบรูโน่อย่างใกล้ชิด และหากว่าตัวนักเตะพร้อมจะอำลากองทัพปีศาจแดงทั้ง 4 สโมสรนะครับก็พร้อมจะยื่นข้อเสนอระดับมหาศาลให้กับแมนยูไนเต็ดพิจารณากับดีลนี้ทันทีเลยครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับข่าวลือร่วมกับชองแคลร์โตดิโบกองหลังตัวเก่งจากนิสต้องบอกว่าเป็นข่าวรายวันเลยนะครับสำหรับกองหลังตัวเก่งชาวฝรั่งเศสวัย 23 ปีรายนี้ กับข่าวลือร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรา และในวันนี้ครับทางสื่อฟุตบอลชื่อดังอย่างไนดี้มินก็เผยว่าในช่วงซัมเมอร์หน้าหรือว่าซัมเมอร์ปี 2024 ทางกองทัพปีศาจแดงจะเดินหน้าอย่างเต็มที่ครับกับการคว้าตัวชองแคลร์โตดิโบมาร่วมทีมให้ได้ หลังจากพลาดตัวมาแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยกับสถานการณ์ในตอนนี้ทางสโมสรแมนยูไนเต็ดก็มีการติดต่อกับนักเตะอย่างต่อเนื่อง และทางสโมสรนะครับก็ค่อนข้างมั่นใจว่าจะสามารถคว้าตัวกองหลังรายนี้มาร่วมทีมได้สำเร็จด้วย มากันที่ข่าวต่อไปครับกับบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากซึ่งเขาได้ออกมายืนกรานว่าในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาถูกทางแล้วครับและจะสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้อย่างแน่นอนในซีซั่นนี้โดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องราวดังกล่าวขณะขึ้นรับรางวัล FWA Northern Manager Award เมื่อวานนี้เอาไว้ว่าณตอนนี้พวกเราแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในโปรเจกต์และเมื่อคุณอยู่ในโปรเจกต์คุณก็รู้ดีว่ามันจะมีช่วงเวลาขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้แหละแล้วในตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่ลงแต่ผมทราบเรื่องนี้และฟุตบอลก็เหมือนกับชีวิตนั่นแหละ ก่อนอื่นเราต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่าฟุตบอลมันไม่ได้มีแต่ช่วงกราฟขึ้นเพียงแค่อย่างเดียวแต่ในช่วงขาลงแบบนี้ของเรามันขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะจะต้องสามัคคีกันไว้อย่างไรคุณจะสนับสนุนโปรเจกต์ต่อไปอย่างไรคุณจะยึดมั่นกับกฎและก็หลักปรัชญาที่มีได้อย่างไรเพราะนี่คือหนทางที่ท้ายสุดแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนและผมแน่ใจว่าเราอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องแล้วในเกมฟุตบอลนั้นผมเข้าใจดีว่ามันขึ้นอยู่ว่าคุณสามารถคว้าแชมป์ได้หรือเปล่าและหลังจากสิ่งที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันทำกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมันเลยเป็นเรื่องที่ยากลำบากต่อกุนซือคนถัดไปแต่มันก็เป็นความท้าทายที่ผมจะไม่หนีหายไปไหนอย่างแน่นอนผมอยากทำงานนี้และเมื่อปีก่อนมันก็ยอดเยี่ยมมากสำหรับผลงานของเราเราออกสตาร์ทด้วยความยากลำบากแต่ท้ายสุดแล้วกลายเป็นซีซั่นที่ยอดเยี่ยมของเราเราจะยังคงยินดีกับมันนะเมื่อมองย้อนกลับไปแต่คุณก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่เพียงพอสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรอกเพราะเรามีเป้าหมายที่สูงกว่านั้นและเราต้องพุ่งชนไปถึงตรงนั้นให้ได้เพราะนี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรามาต่อที่บทสัมภาษณ์ของมาเซล ซาบิเซอร์กันนะครับ ซึ่งในช่วงตลาดมกราคมของซีซั่นก่อน เจ้าตัวได้ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงของเราด้วยสัญญาระยะสั้น แต่สุดท้ายด้วยปัญหาการบาดเจ็บนะทำให้เอริค เทนฮากไม่เลือกเซ็นสัญญาถาวรกับเขา และในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับ เจ้าตัวก็ได้เลือกย้ายจากบาเยิร์นมาอยู่กับเสือเหลืองดอร์ทมุนด์โดยวันนี้ครับทางซาบิเซอร์เนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเขามีความสุขมากครับกับช่วงเวลาที่ค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวณขณะนั้น แต่ก็ยอมรับว่าเสียใจที่เห็นผลงานของทัพปีศาจแดงณเวลานี้ drop ลงอย่างน่าใจหายเช่นกันครับ โดยมาเซล ซาบิเซอร์ได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องราวดังกล่าวผ่านทาง The Athletic ว่า ผมรู้สึกในแง่บวกมากเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ผมอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผมก็ยังคงพูดคุยกับหลายคนที่นั่นอยู่เลยนะ ดังนั้นคุณถึงกับต้องมาตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นนี้ มันมีเสียงรบกวนมากมายรอบๆสโมสร ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันที่ไม่เป็นใจ แถมพวกเขาก็ยังแพ้ในบ้านหลายเกมด้วยในซีซั่นนี้ ซึ่งเรื่องแบบนี้นะมันแทบไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะในซีซั่นก่อน นอกจากนี้แล้วก็ยังมีเรื่องของสถานการณ์เจ้าของทีมที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขให้มันสมบูรณ์สักที คุณจะเห็นได้ว่าสิ่งนี้ส่งผลเสียต่อทีมอย่างไรบ้าง และผมเองก็รู้สึกเสียใจกับพวกเขามากเช่นกันนะ เพราะทุกคนที่นั่นเป็นคนที่ดีมากและก็หายต่อความสำเร็จอย่างยิ่งยวดด้วย นักเตะอย่างคาเซมิโร่ ลุคชอ และก็ลิซันโดร มาร์ติเนส บาดเจ็บทั้งหมด ซึ่งกลุ่มนักเตะเหล่านี้เป็นผู้นำที่สร้างโครงสร้างและก็ความมั่นคงให้กับทีมของเอริค เทนฮาก ทั้งเรื่องแผนการเล่นและก็รูปแบบการเล่นโดยเฉพาะเจาะจงอย่างมาก แต่ถ้าคุณเสียนักเตะคนสำคัญและก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในเรื่องผลการแข่งขันแบบนี้หลายๆเกม หลายอย่างมันก็ต้องย่ำแย่ด้วยระหว่างเทคนิคและก็ฟอร์มการเล่นในสนาม ซึ่งสิ่งเหล่านั้นนำไปสู่จังหวะการเล่นของนักเตะที่ไม่เหมาะสม และกระบวนการต่างๆก็ไม่ถูกต้องด้วย หลังจากนั้นซาบิเซอร์ก็ยอมรับนะครับว่าเหตุผลหลักที่เขาน่าจะไม่ได้สัญญาระยะยาวกับทัพปีศาจแดงนั้น ก็เนื่องมาจากอาการบาดเจ็บนั่นเอง ทั้งนี้ซาบิเซอร์ได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ผมเจ็บประมาณ 2 สัปดาห์ก่อนหน้านั้น และต้องฝืนเล่นที่มีอาการบาดเจ็บ เพราะผมอยากลงเล่นมากแล้ว แต่ถึงจุดหนึ่งผมไม่อาจฝืนต่อได้อีก และมันต้องได้รับการผ่าตัดกับเรื่องนี้แหละทำให้ผมเสียใจอย่างมาก จากนั้นซาบิเซอร์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเอริค เทนฮากบ้างนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ชมเทนฮากว่าเป็นกุนซือที่เก่งด้านฟุตบอลอย่างมากครับ และคุณสามารถปรึกษากุนซือรายนี้ แม้กระทั่งตอนดึกดื่นได้อย่างไม่เคอะเขินแน่นอน โดยมาเซล ซาบิเซอร์นะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อถึงเรื่องนี้ว่า คุณสามารถปลุกเอริค เทนฮากตอนตี 3ได้เลยล่ะ เขาจะบอกคุณเกี่ยวกับแผนการเล่นทั้งหมดด้วยความจริงใจ เขารู้จักฟุตบอลที่ดีมากๆ เขาเป็นคนทำงานหนัก เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ และเขาก็เป็นคนที่ซื่อตรงมากด้วย เมื่อเราทำผลงานได้ไม่ดี เขาจะยกตัวอย่าง และบอกวิธีทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมในเกมนัดต่อไป เขาไม่เคยทอดทิ้งลูกทีมเลยนะ เขาจะบอกให้เราแก้ตัวใหม่ในนัดต่อไป ผมได้เรียนรู้อะไรมากมายจากการร่วมงานกับเขา และเขาเป็นโค้ชที่ดีมากๆ ผมกล้ายืนยัน เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของอังเดร โอนาน่านะครับ ซึ่งนายทวารวัย 27 ปีรายนี้ก็ได้ออกมายอมรับว่าการย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต็มไปด้วยความกดดัน แต่มันก็เป็นความกดดันที่เขาพร้อมจะรับมือครับ โดยอังเดร โอนาน่าได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับทาง TNT Sport เอาไว้ว่า ผมคิดว่าคุณแค่ต้องเตรียมพร้อมให้ดีกับการเล่นให้กับสโมสรใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเป็นราคาที่คุณต้องจ่ายเมื่อคุณเล่นให้กับสโมสรใหญ่ขนาดนี้ ความพ่ายแพ้ชัยชนะ หรือว่าอะไรก็ตาม เมื่อเราไม่ชนะทุกคนก็เสียใจและเป็นเรื่องปกติเพราะเราคือสโมสรอย่างแมนยูไนเต็ดเราต้องพยายามคว้าแชมป์ให้ได้ทุกอย่าง เราต้องพยายามคว้าชัยชนะ และสำหรับผมมันคือสิ่งที่ดีเลยนะ มันคือแรงกระตุ้นที่ดี อย่างในตอนนี้เราเองก็ต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อคว้าชัยชนะให้ได้ แม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ดีมากก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลก ดังนั้นพวกเราต้องพยายามคว้าชัยชนะให้ได้อยู่ตลอด หลังจากนั้นอังเดรโอนาน่าก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อนะครับถึง 2 ปีกดาวรุ่งของทัพปีศาจแดงเราอย่างอาเลฮันโดกานาโชและก็ฟากุนโดเปลเลสรีว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานและก็เป็นอนาคตของทีมอย่างแท้จริงครับโดยอังเดรโอนาน่าได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่าทั้งสองรายเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและพวกเขาก็นำพลังงานมากมายเข้ามาสู่ทีมของเราด้วย รวมไปถึงเรื่องของสปิริตพวกเขาเป็นนักสู้อย่างแท้จริง ในเกมกับฟูลแลมที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้เล่นฟุตบอลที่ดีมากนัก เราอยากจะขึ้นเกมมาจากแดนหลังหากเป็นไปได้ แต่ทว่าชัยชนะก็เป็นสิ่งสำคัญมากเช่นกัน กับเกมนี้ทั้งสองรายได้ลงสนามและก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมมาก ผมยินดีกับพวกเขามากจริง ๆ และตอนนี้ก็ถึงเวลาโฟกัสไปยังเกมนัดต่อไปแล้ว เกมข้างหน้าของเรา มันจะเป็นเกมที่ยากอย่างแน่นอน แต่เราคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเราต้องเตรียมพร้อมให้ดีสำหรับการเจอกับทีมอย่างโคเปนเฮเกน หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม